เช็คก่อนว่าเครียดเรื่องอะไรทำงานทันท่วงเวลาอะไรแบบนี้ไหมสวัสดิการทำงานที่ยืดหยุ่นอะไรเราทำงานเราจะรู้อยู่แล้วว่าเราบกพร่องในเรื่องไหนอ่ะ
สวัสดีค่ะ Martensite ชวนคุยค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเป็นเกียรติมากเลยค่ะ เราอยู่กับกับกับ
กับใครเอ่ย
พี เอช อาร์ นะคะ ฝ่ายบุคคลของเรานะคะ อันนี้น่าจะเป็นตอนพิเศษให้กับทุกๆคนได้ดูเพราะว่า
หรือเปล่า
เราหาดูยากมากกับการเอาเบื้องลึกเบื้องหลังของเรามาพูดหรืออะไรอย่างเงี้ย เราจะมามอยเกี่ยวกับพนักงานพนักงานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะงั้นให้ พี เอช อาร์ ของเราอ่ะแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อรุจนะคะเป็น เอช อาร์ นะคะ
ค่ะสวยมาก
ค่ะ
อันนี้ก็คือพี่รถสวยมาก
หรือเปล่า ตอนทำงานไม่ได้สวยเหมือนหน้าตานะ
อ่ะไม่จริงค่ะน้อง อันนี้คือรับพนักงานที่หน้าตาหรือเปล่าคะ
ก็หน้าตาหน้าตานี้ option ไว้หลังเลยเรื่องของ skill เป็นหลักอืม skill เป็น
อ๋อ โอเคต้อง skill number one เนาะโอเคค่ะ
หลักใช่
โอเค
ค่ะ
งั้นคือขึ้นเรื่องเลยเนาะ
ได้เลย
อยากจะให้พี่ เอช อาร์ เนี่ยแนะนำองค์กรของเราหน่อยค่ะ
ค่ะก็บริษัท Martensite นะคะก็เป็นบริษัทที่มีความเชี่ยวชาญในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์อย่างมีมาตรฐานแล้วก็มีพนักงานที่ติดตั้งด้วยความเป็นมืออาชีพด้วยอยู่แล้วใช่
อ่า ก็คือมีเป็นทีมงานที่คอย support
เป็นทีมงานที่นี่ ใช่แล้วและที่สำคัญก็คือเราจะมีบริการหลังการขายที่
อ่า
service อันนี้ก็คือ พลาดไม่ได้เลยเนาะเออ
แน่นอนมีความแบบ service ลูกค้าแน่นอน
service ลูกค้าอืม
อ่ะแล้วถ้าพูดในส่วนของแบบเออภายในองค์กรนิดนึงว่าแบบที่นี่อะค่ะมีความพิเศษยังไงบ้างคะสำหรับพี่ เอชอาร์
เอ่อ ในเรื่องขององค์กรมันก็จะมีหลายปัจจัยเนาะในเรื่องของการทำงานอะไรแบบนี้บ้างเออเนี่ยเรื่องของบรรยากาศดีกว่าบรรยากาศของเราก็ทำงานส่วนใหญ่ก็จะเน้นเรื่องของเอ่อ skill งานเป็นหลักเออ
อืม
นั่นนั่นแหละเป้าหมายของการทำงานทำงานทันท่วงเวลาอะไรแบบนี้ไหมอ่าเรื่องของศักยภาพของพนักงานก็สำคัญเลยทีเดียวอืม
อืม อ่าอันนี้ก็คือสิ่งสำคัญเลยการแบ่บอ่าทัศนคติเรื่องการใช้ไอเดีย
ใช ทัศนคติการทำงานใช่
ที่นี่ก็คือเปิดกว้างแน่นอน
เปิดกว้างเปิดกว้างแล้วก็มัน มันเรื่องของทัศนคติเราไม่ปิดกั้นอยู่แล้วแต่ให้อยู่บนเวเวเดียวกันของของที่เราเดินตามในในในเส้นทางของบริษัทเราเนาะเออเราก็จะมีเวของของบริษัทของเราก็เน้นความเป็นมืออาชีพอ่า
อ่า อ่า
skill เป็นหลัก skill ความเป็นมืออาชีพเป็นหลักก็คือนี่แหละใจใจหลักความสำคัญของบริษัทเรา
อ่า อ่านะคะทุกคนใจหลักของว่า
คือนั่นเอง ทุกคนมาจอยได้ ใครชอบความท้าทายนี่ก็เนี่ยมาได้เลยลุยเอ
อ่าโอเค
อเป็นสนามพิสูจน์ความสามารถของตัวเองด้วยหนึ่งเออ
ใช่ <laughs> แล้วถ้าในส่วนของ เอช อาร์ ค่ะคิดว่าโดยส่วนใหญ่แล้วอะองค์กรที่นี่อะค่ะจะเหมาะกับแบบอ่าเจนไหนเพราะว่าที่นี่ก็คือเหมือนที่ เอช อาร์ บอกว่าเขาไม่ได้ปิดกั้นความคิดของใครเนาะอ่ามีแบบเออใครมีไอเดียนี้ก็คือสามารถมาแชร์กันได้
ใช่ ใช่
คิดว่าแบบเออมันเหมาะกับ เด็กรุ่นรุ่นไหนหรือว่าเจนรุ่นไหนหรืออะไรยังไงอันนี้คืออยากจะให้แบบประเมินในมุมกว้าง
อืมคือจริงๆแล้วที่เราก็ก็ก็เปิด open หมดเลยทุก generation แต่ด้วยด้วยด้วยสถานภาพของบริษัทของเราตอนนี้ก็พนักงาน
อืม
gen generation เดียวกันก็คือวัยยี่สิบห้าสามสิบ
อ
up อะไรเงี้ยืเออก็จะมาแรงนิดนึงเรื่องของไฟ
ม อ่า
อ่ะไฟในการทำงานก็อาจจะเยอะขึ้นนิดนึงแล้วก็เรื่องของทัศนคติในการทำงานก็จะเป็น
อืม
way เดียวกันอะไรพวกนี้อ่ะ
ก็คือจะมีความ active อะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็คือไม่ได้ปิดกั้น
มีความ active ไม่ได้ปิดกั้นเลยไม่ได้ปิดกั้นก็ก็เชิญจอยมาได้เลยเออเชิญมาแชร์ศักยภาพของแต่ละคนเพื่อเพื่อไปดันอ่าบริษัทไปใน
อ่า ใช่
way เดียวกันแล้วกันเนาะ
ตอบโจทย์นะคะทุกคนอ่าในส่วน
ตอบโจทย์อยู่เครียดหรือเปล่า <laughs> เครียดไปหรือเปล่าเออ
แล้วอ้าวพูดถึงเรื่องเครียด
เรื่องเครียด
ถ้าสมมติว่าจะเครียดเนี่ยสามารถเดินเข้าไปหา เอช อาร์ แล้วก็แบบสามารถปลอบโยนให้ได้เปล่า
ปลอบโยนได้ปลอบโยนได้แต่ก่อนปลอบโยนนั้นเช็คก่อนว่าเครียดเรื่องอะไรที่นี่ของเราก็นั่นแหละความเครียดทุกอย่างมันมีวิธีการจัดการของมันเองนั่นแหละเราแค่ต้องรู้จักตัวเองให้มากขึ้นแค่นั้นเอง
อ่า ใช่ เออถ้าสมมติว่าให้พูดถึงเรื่องสวัสดิการอืมที่นี่อ่ะสวัสดิการอ่ะประมาณไหนบ้างที่
อืม สวัสดิการของเราเทียบเท่านี้คือถ้าตามใน rate ของ
ภาคใต
industry ภาคใต้ของเราก็คือตอบโจทย์ที่สุดสวัสดิการทำงานที่ยืดหยุ่นอะไรแบบนี้เนาะก็คือเอ่อทำงานจันทร์ถึงศุกร์ส่วนเรื่องของค่าค่าตอบแทนก็สมเหตุสมผลในเรื่องในเรื่องนี้เรื่องสวัสดิการอื่นๆก็มีใช่
้ อืม แล้วประกันสังคมมีคร่บแน่นอนใช่วันหยุด
ใช ของเรามีครบเลยนั่นแหละ วันหยุดม
พร้อมแน่นอน
ี เทศกาลพร้อมทุกอย่างนั่นแหละ
โอเค
คือบริษัทให้เราเต็มที่แต่เราก็ต้องให้บริษัทกลับมาเต็มที่เหมือนกันเออนั่นแหละ
เต็มที่ เออ ใช่ถูกต้องถ้าอันนี้ถ้าเกิดว่าแบบเป็นบุคคลภายนอกอ่ะแล้วทีนี้เออ
อยากมาร่วมงานหรือเปล่า อยากมาร่วมงานที่เราใช่ไหม
เนี่ย ใช่แล้วทีนี้แบบถามว่าทำไมถึงต้องเลือกที่นี่
Martensite พูดถึงของ Martensite ก็คือ คุณพร้อมที่จะเรียนรู้คุณพร้อมที่จะ develop คุณพร้อมจะไป way เดียวกันแล้วก็คุณพร้อมจะเป็นความมืออาชีพ
พัฒนาตัวเอง อ่า อืม
ตอบโจทย์ที่สุดค่ะมาเทนไซใช่
ที่สุดก็คือใครมีความ active มีไฟก็ต้องมาที่นี่
ใช่ ที่นี่ที่นี่ตอบโจทย์ให้ทุกอย่าง
ที่นี่ได้ทำงานจริงแน่นอน
ทำงานจริงหน้างานแล้วก็เจอจริงๆเลยหน้างาน
ใช่ สมมุติว่าแบบพนักงานอยากแบบพัฒนาตัวเองอยากฝึกอบรมที่นี่มีด้วยถูกไหมอื
อ่า มีแน่นอน ของเราก็จะพัฒนาของเราส่งเสริมในเรื่องของพัฒนาศักยภาพของ
โอเค การทำงาน
พนักงานใช่พนักงานให้มีความเป็นมืออาชีพมีความมืออาชีพอยู่แล้วก็ต้องเพิ่มศักยภาพในด้านอื่นๆให้มี option หลายๆ option ไปนั่นแหละ
เพราะว่ายังไงทุกๆคนก็รู้สึกว่าก็ยังจะต้องเติบโตในสายงานต่อๆไป
ใช่ ใช่ทุกๆอาชีพอะคิดว่าทุกคนต้องมีการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องก็ของเราก็มีเรียนรู้เรียนรู้กันไปทำงานเวลาเวลาเราทำงานเราจะรู้อยู่แล้วว่าเราบกพร่องในเรื่องไหนอะบกพร่องเรื่องอะไรอะไรพวกนี้เราต้องมานั่งคุยว่าศักยภาพเราไม่ถึงหรือว่าเราไม่ได้มีความรู้ในเรื่องนั้นอะไรพวกนี้เออก็ต้องมานั่งนั่งดูก่อนว่าเบสเราผ่านไหมอะไรเงี้ยเออก็เป็นใจหลักความสำคัญในเรื่องของของการทำงานอะเนาะเราก็ต้องมองตัวเองเป็นหลัก่ก่อนว่าเราทำดีหรือยังเออนั่นแหละเราบกพร่องตรงไหนเออนั่นแหละ
อ่า อืม อ่า อ่า อืมใช อ่าใช่ โอเค อยากจะให้ฝากถึงว่าคนที่กำลังมองหางานหรือมองหาอะไรเงี้ยที่เนี่ยมีตำแหน่งอะไรบ้างที่แบบที่ที่เราทำภายในองค์กรอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนกับว่าถ้าอยากจะแนะนำน้องฝึกงานอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้แนะนำเพิ่มเติมด้วยว่าแบบอืม
อืม อืมในส่วนของของตำแหน่งงานก็จะมีหลาย position ของเราก็จะเป็นของ
ค่ะ
engineer เนาะเรื่องของวิศวะวิศวะแล้วก็
อ่า
back office อะไรพวกนี้ก็มีก็มีเอ่อตามทั่วไปโครงสร้างทั่วไปเลย
อืม ก็คือ
แล้วก็สำหรับน้องนักศึกษาฝึกงานที่เรียนสายสายสายนี้แล้วก็สนใจสนใจที่จะจะมาเรียนรู้อ่าประสบการณ์จริงในการทำงานก็สามารถมาจอยกับเราได้
อ่า อ่า อืม อ่า
ของเราทำหนังสือมาที่บริษัทได้เลยค่ะสำหรับน้องๆที่สนใจในอุตสาหกรรมของโซลาร์เซลล์ช่วงนี้มาแรงอืม
อ๋อ อืม แค่มี passion
แค่มี passion
มีความสร้างสรรค์อยากเติบโตไปด้วยกันที่นี่ยินดีต้อนรับถูกต้องไหมคะคุณพี่โอเค
ใช่ ใช่ เวโดยการถูกต้อง
โอเคค่ะถ้าฟันพูดถึงเรื่องยูนิฟอร์มบางคนสงสัยว่าเฮ้ยทำไมเดี๋ยวใส่เสื้อบ้านบ้างเดี๋ยวใส่เสื้อบริษัทบ้างอยากจะให้ พี เอช อาร์ เนี่ยพูดให้กระจ่างไปเลย
ก็ยูนิฟอร์มของเราก็จะมีตามประจำวัน
เออ
จันทร์อังคารก็จะเป็นยูนิฟอร์มของบริษัทแล้วก็วันพุธก็จะเป็นฟรีสไตล์เหมือนน้องฟ้าใสเหมือนพี่ใส่ไงเอ
อ่าโอเค
อนั่นแหละก็จะเป็นฟรีสไตล์ก็ให้อยู่ตามความเหมาะสมเออนั่นแหละแล้วก็พฤหัสศุกร์ก็เป็นยูนิฟอร์มของบริษัทก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าเจอในสภาพแบบนี้เออก็เป็นวันพุธนั่นเองอ่า
เออ อ่า ใช่ แต่ว่าเราก็จะมีบัตรพนักงานเนาะอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละของเรา มันพนักงานที่ไอเดนอยู่ว่าเราเป็นพนักงาน Martensite นะคะเออ
ทุกคนก็คือมาก็จะมียูนิฟอร์มให้มีบัตรพนักงาน้ให้ support เนาะอืม
มีให ใช่ support ในเรื่องของสวัสดิการนี้
ท้ายสุดแล้ว ขอสามคำค่ะสำหรับ เอช อาร์ หรือว่ามีคำคมวลีเด็ดๆให้กับคนอื่นที่กำลังดูอยู่
ก็ต้องเป็นเรื่องก็ต้องก็ต้องฝากเรื่องคิดอะไรไม่ออกก็คิดถึง
ฝากอะไรได้บ้าง
เอช อาร์
คิดถึง
<laughs> คิดถึง เอช อาร์ คิดอะไรไม่ออกก็คิดถึง เอช อาร์ เครียดเครียดก็ เอช อาร์ ก็ได้ค่ะ
เอช อาร์สวยจะได้สิ
อืมเครียดนิดนึง
ทุกคนน่าจะคิดถึงทุกวันได้ปะ
คิดถึงได้นะแต่ไม่ได้ใจดีนะคะ
โโอเคหน้าตาดีแต่
เหรอ ไม่ใจดีค่ะ
ไม่จริงค่ะทุกคน <laughs> โอเค
ไม่ใจดี <laughs> เรื่องงานนี้ไม่ใจดีนะคะเออโอเค
อ่าเห็นไหม เรา enjoy กรุบกรุบปิดปิดชิวๆไปไหม
นิดนึง
ตอนนี้ค่ะขอขอบคุณการุสมากๆนะคะถ้าใครสงสัยอะไรยังไงคอมเมนต์มาได้นะคะค่ะ
ดีค่ะยินดี ยินดีค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย